บันไดก็ยังไม่เสร็จนะครับบันได นี่ครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้ เป็นหวัดยังไม่หายครับแต่ไม่มีน้ำมูกเลย งงเหมือนกัน เอา เท้าช้างเหรอ
น่าจะฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อันนี้เรียกอะไรนะ
ขาทำ ไอ้นั่นแหละขาทำไอ้ สะพานอะไร
นี่แหละก็เรียกเท้าช้างใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะ ช้างตาชื้นอะไรกัน
อ้าว ก็เขาเรียกอย่างนี้เนาะ เขา
ใช่เหรอ
เขาเรียกตามเขาตัว
เอาไม่ครบอะไร ขาดเป็นตัว ผมบักครบแหละ ไม่ขาดอีก
ไหน
อันนี้
เอ้า ไม่นี่มันสั้นอันนี้มันยาว
ยาวเลยก็ได้
ฮะ
ผมใจให้ได้หมดเลย
ไง <laughs> อ๋ออันนี้ใส่ก่อน อันนี้อยู่ข้างหลัง อันนี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหมอันยาวอยู่ข้างหน้า อันสั้นอยู่ข้างหลัง อ๋อ ใช่เหรอ
เดี๋ยวแล้วผมบอกว่าใช่เหรอ พอบอกแล้วก็บอกว่าใช่เหรอ
โอ้เนี่ยดูดามให้อย่างแน่นหนาครับ โอ้ โอ้
มัน
วันนี้บันไดไม่แตะแล้ว ฮะ โอ้โหเอากะสายตาเลยใช่ไหม
เอา
ใช่ไหม
ไว้
เอาระดับสายตาเลยใช่ไหม เว้ายังเนี่ย โอ้ยังไม่ได้เว้าเลย
ตลับเมตรทำไม ตลับเมตรก็เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ไหม
วัดไปแล้วมันถ้ามันเอียงขึ้นมา ก็เล็งเอาสายตาอีกอ่ะแต่ทำไมเอียงอีกอ่ะ
ก็มีตั้งสี่ตาเนาะ
ฮะ อ่านไปไหนดี
ช่างนู่ไปไหนอ่ะ
ไม่มา
ฮะ
ไม่เห็นมาครับ
ไม่มา โอ้อีกนานเลยเงี้ย โอ้ย โอ้นี่ใส่เท้าช้างตรงนี้ อันนั้นก็ใส่กระบอกอีกครับตัวนั้น ตรงนี้จะใส่เท้าช้าง ยิงตรงนี้ อึบอู อันสั้นน่าจะอยู่ที่บันไดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ฮะ ช่างแก้ว
อะไรนะ
อันเนี้ย อันนี้อยู่ที่บันไดเหรอ
ครับผม
น่าจะอยู่เนี่ย แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวจะพาไปดู รถปุ่มเคไล่ อันนี้ไม่มีนะใช่ไหมตรงบันได มีแค่ตรงนี้ที่เดียวหรือเปล่า เนี่ย แต่ที่มันร้าวตรงนี้เห็นไหม ไม่รู้มันร้าวเพราะอะไรนะ เนี่ย สีร้าวหรือเปล่า ยาวอยู่นะ มันต้องติดติ๊กเกอร์ถึงจะสวยเนาะแปะเลส ตรงนี้เขา แปะเลสเลยนะนี่แล้วก็ใส่ไฟท้ายตรงนี้ นี่ก็หุ้มเลส อันนี้มีเท้าช้างข้างหลังนะมีแต่ข้างหน้าตรงนี้ อันนี้ก็ไม่มีที่เขาเรียกอะไรที่รัด เรียกที่เกี่ยวโซ่เกี่ยวอะไรเวลา รัดใบแท็กอะไรเงี้ยไม่มีเหมือนกันนะ อะไรครับ
หาเหล็กครับ หาเศษเหล็กใส่ครับ
หาเศษเหล็ก
เศษเหล็กกับหมอแล้ว
บางโคนก็ยังไม่เสร็จนะคันนี้ แต่นี้แท่นเตี้ยนะครับ ขาช้างก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะมันแท่นเตี้ย ยาวประมาณ60 เซน มีดามสั้นแล้วก็ดามยาวนะครับ แน่นหนาแน่นหนา วอเอเอวอเอเอวอเอเอเอ้า
โอ้
หลบอยู่นี่เองชายใหญ่
โหหาซ่อนตามตัวเจอสิ้
โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปไหนวันนี้วันอาทิตย์
เสื้อ เนื้อดีนะนี่เนาะ
โอ้ บีบนมกันดิโอ้ วันนี้มันหยุดไม่ใช่เหรอ ไปเที่ยวไหนดี
วันหยุดแต่เราไม่หยุด เพราะเรานี่เยอะ
เราดีเยอะ เขามีแต่สร้างอนาคตแต่เราสร้างหนี้
ใช่ ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งดิ้นรนนี่ยิ่งเยอะ
เออ โอ้ งั้นอย่าดิ้นรนดีกว่า นอนอยู่เฉยๆอันนี้ของช่างเอกเหรอ
ครับผม
เออชายใหญ่
ครับ
ทำยังไงแบบมีที่เกี่ยวโซ่แบบไว้ รัดของรัดอะไรเงี้ยได้ไหมทำได้ไหม
ถ้าจะเอาใส่รัดของนะ
ได้ไหม
จริงๆมันก็เกี่ยวได้นี่รัดนี่ เกาะนี่เลย
อ๋อเกาะนี่เลยนะ
ใช่ ใช่ปะล่ะ
เออเนาะใช่
หรือไม่ถ้าจะทำตรงนี้ก็ได้ทำเป็นแผ่นเพจแล้วก็ยึดจับน็อตเอาแต่มันก็จะไม่สวยนะ
อ๋อ เหรอ
ขอนี่ก็ได้ ดึงเข้าไปปุ๊บ
เออมันเกาะนี่ก็ได้จ้ะเนาะ
ครับผม ผมก็กดอะไรตรงนี้แหละ
เออ เออใช่
หรือจะทำ
ไม่ต้องหรอกเกาะนี่แหละ
มองทำเป็นแผ่นเพจตรงนี้ เจาะหาน็อตยึดอีกทีนึงแต่มัน ดูแล้วมันไม่สวยนะ
ไม่สวย อ๋อ
หรือจะ
แต่มันก็เกี่ยวตรงนี้ได้เนาะเนี่ย
ได้
ก็ได้เนี่ย ปึ๊บได้อยู่ไม่ต้องทำหรอก มันเกี่ยวได้อยู่ เกี่ยวเหล็กเอาเลยนะครับ
แต่มันไม่ได้รับหรอกมั้ง
เนาะ
ไม่มีใครจ้าง
<laughs>
ทำโชว์แล้ว ทำไว้ขับไปทำบุญไม่ต้องไปรัดของอะไร
นี่ ทำบุญไร
จริงๆมันต้องมีแหละ รัดเกาะนี้ก็ได้ไป รถของรถเขียวแล้วเขาย้ายไกลๆไหม
รัดได้อยู่เนาะ เกี่ยวได้อยู่นี่ ตามนี้นะครับ ไม่ต้องทำก็ได้
แต่ถ้ามันเป็นสแตนเลสเวลาเราเกี่ยวโซ่เกี่ยวอะไรมาต้องหาของรองหน่อย
อ๋อเออเนาะ ก็หาพวกกระดาษมารองเนาะผ้าใบ
เอา ผ้าใบ ไง ผ้าใบบางฝุ่นอ่ะตัดเป็นชิ้นๆเอาทำกล่องเครื่องมือสักอันหนึ่ง
รองเลส
ไว้เก็บของ กล่องเครื่องมือมีขาย
ใช่ไหม
ขายของอีก
ขายของอีกแล้ว โอ้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ วันนี้ช่างแก้วก็ทำเท้าช้างครับประมาณนี้